หงฟ้า เมื่อยล้าบอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เปลี่ยนเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมคอในนุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหาไม้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง